สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวรักเกษตรทุกท่านนะคะเนาะมื้อนี้สบายดีฟาร์มก็สิพามาเบิ่งหญ้าแพงโกล่า ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งเด้อค่ะเด้อเพื่อสบายดีฟาร์มมีคลิปวิดีโอด้านใดก็จะได้เด้งให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ไปชมหญ้าแพงโกล่า อายุสี่เดือนกันได้เลยค่ะพี่น้องค่ะ ไปกันเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวรักเกษตรทุกท่านนะคะ สบายดีฟาร์มสิพามาเบิงการตัดหญ้า ให้งัวพี่น้อง ก็บ่ค่อยว่าง เลี้ยงงัวอยู่แต่ว่าบ่ค่อยว่างพี่น้อง ก็ตัดหญ้า หน้าเลี้ยง ตรงนี้เป็นพื้นที่บ่มีน้ำคลองเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ เขาก็ปลูกหญ้าแพงโกล่าปลายเดือนกันยาเนาะค่ะเนาะ ตุลาพฤศจิกาธันวามามกราอีกแล้วพี่น้อง มกราหมดไปแล้วพี่น้องเอ้ย สี่เดือนแล้วจ้ะนี่หญ้าแพงโกล่านี่ บ่มีเวลาตัดให้งัวพี่น้องเอ้ย ผู้เพิ่นบ่มีเพิ่นก็เหลือใจว่าเป็นหยังคือบ่ตัดให้งัว แต่เฮาบ่มีเวลาพี่น้อง ก็มีหญ้า เนเปีย ก็มีหญ้าหญ้าในเนาะพี่น้องเนาะ หญ้าเนเปียกับหญ้าในนี่ หญ้าหวานอิสราเอลนี่พี่น้อง กินอย่างเต็มที่เด้อันนั้นเป็นข้างคอกงัวเด้อจ้ะเด้อ แบบว่าเจ้าของก็เลยเป็นคนยากแน่ถึงอยากเลี้ยงงัวเนาะพี่น้องเนาะนี่ตัดกวางไว้นี่ งัวกินบ่เหลือได้นี่พี่น้อง อายุสี่เดือนได้อจ้ะเด้อนี่เห็นบ่ หญ้าแพงโกล่าอายุสี่เดือนที่เป็นจังสันก็คือหญ้าหลงซุปเปอร์แม็กมันป่นพี่น้อง แถวนี้สิเป็นดินที่ว่าน้ำลุ่มจักหน่อย ตรงนี้ตัดไปแล้วเขียวๆนะคะ ตัดไปได้สิบมือแล้ว ก็โป่งขึ้นมา ฝนอ้อยเพื่อนเพื่อนก็เลยโป่งขึ้นมาพี่น้อง ตรงนี้พื้นที่สองไร่ หญ้าแพงโกล่าแล้วก็หญ้าในหญ้าหลงซุปเปอร์แม็กแต่ว่าหญ้าหลงนี่บ่ได้ผลทอหญ้าในพี่น้องหญ้าในดีกว่า หญ้าหลงค่ะมันแก่หลายมันสิไปออกดอกพี่น้องออกดอกไว้ งัวสิบ่ชอบกิน ถ้ามันเป็นการเวลาที่เฮาบ่มีเวลาตัดนี่หญ้าในแก่ปานใดก็กินได้คือเก่าเด้อพี่น้อง หญ้าในนี่ดีที่สุด หญ้าแพงโกล่าก็ดีค่ะเวลาตัดไปก็หอมพี่น้องหอมห่วยๆอยู่ค่ะตอนนี้ นี่แหละก็คือหญ้าแพงโกล่ามื้อนี้พามาเบิ่งหญ้าแพงโกล่า อันผู้ใดเพิ่นบอกว่าหญ้าอึดหญ้าให้งัวกิน สบายดีฟาร์มบ่เคยอึดเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าปลูกพื้นที่หญ้าไว้สี่ไร่ ปลูกหญ้าไว้สี่ไร่ มีแต่ว่าคนบ่มีเวลาที่สิตัดให้งัวพี่น้องแต่ว่า หญ้านี่บ่อึดเพราะว่าปลูกหญ้าไว้หลายบางคนเพิ่นมีหน้าหลายกว่าเฮาเพิ่นก็บ่ปลูกหญ้าเด้อพี่น้องเพิ่นก็มาจมว่าหญ้าบ่มีให้งัวกินเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าเฮานี่ มีหน้าบ่หลายแต่ว่าเฮาก็ตัด หญ้าบ่อึดบ่อยากพี่น้องเพราะว่าเฮาปลูกหญ้าเนาะจ้ะเนาะ ก็อยากให้เพื่อนๆปลูกหญ้าได้อจ้ะเด้อคันสิเลี้ยงงัว สบายดีฟาร์มก็ทำการปลูกหญ้าบ่อึดหญ้าให้งัวกินจ้ะพี่น้องจ้ะ ก็เลยอยากมาบอกพี่น้องเนี่ยว่าให้ปลูกหญ้าได้อจ้ะเด้อพี่น้อง อ่ะมันบ่อึดบ่กินบ่อึดกินได้พี่น้องคันเฮาสมมติว่าเฮามีหญ้าให้งัวกินนี่ สบายดีฟาร์มก็สิหอบหญ้าเด้ค่ะบัดนี้ เวลาเฮา เวลาเฮานี่เฮาก็สิบ่ค่อยมีเวลาดอกพี่น้องเฮาก็เฮ็ดงานไปนำ แล้วก็เฮาก็เลี้ยงงัวไปนำ เวลาเฮาก็สิบ่หลายเท่าผู้อื่นเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง นี่ก็สิมาทำการหอบหญ้า พอบ้านตัดแล้วเฮาก็มากวดแล้วก็หอบใส่ หอบใส่ถุงปุ๋ยพี่น้อง เอาถุงปุ๋ยมาว่างแล้วก็หอบใส่จ้ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ หลายหลายจ้ะพี่น้อง ปลูกหญ้าได้อจ้ะเด้อหญ้าแพงโกลาหญ้าใน ดีที่สุดหญ้าในนี่ทนน้ำท่วม มองได้ที่น้ำท่วมครั้งแล้วแล้วหญ้าในไปปลูกเลยจ้ะ น้ำท่วมนานแค่ไหนก็ไม่ตาย แต่ว่าหญ้าแพงโกลานี่เราอยากมักที่ดอนในจักหน่อยเด้อจ้ะเด้อ โคนแพงโกลาพี่น้องผลหญ้าแพงโกลา คือบ่หอบเอาซุ่มนี่พ่อ ซุ่มขวดไว้แล้วเนี่ย มันสิมันสิหอมยากกว่าหญ้าในเนาะเพราะว่าอันบ่ยาว แต่หอมมาก ยาวก็อ่อน ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งนะเด้อค่ะเด้อเพื่อสบายดีฟาร์มมีคลิปวิดีโอด้านใดก็สิได้เด้งให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ก็มาลาพี่น้องด้วยความสวยของหญ้าแพงโกล่าอายุสี่เดือนนี่แหละเนาะค่ะพี่น้องเนาะขอบคุณและสวัสดีค่ะ